สวัสดีครับผมสอนอพระเครื่องนะครับพบกันในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel นะครับวันนี้จะพามาชมตลาดพระเครื่องนะครับอยู่ที่ถนนหทัยราษฎร์นะครับเป็นตลาดพระเครื่องที่ใหญ่ที่สุดในถนนนี้นะครับก็มีโต๊ะแดงครับวันนี้นะ ถามเขาแล้วว่ามีประมาณ150โต๊ะนะเขาจะมีตลาดนัดวันพุธกับวันอาทิตย์นะฮะเดี๋ยวไปชมกันครับว่าแต่ละโต๊ะ มีพระเครื่องอะไรบ้างครับไปชมพร้อมกันนะครับ ครับเจอแล้วครับศิษย์หลวงพ่อเพี้ยนต้องขอสวัสดี
สวัสดีครับ
ศิษย์พี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับ มีหลายอย่างครับผมเห็นแล้ว
บ้านเลย
<laughs> เยอะ
ตัวนี้ตัวนะเห็นแล้ว
<laughs> นู่นเยอะเยอะเลยฮะ
นั่นอาจารย์หายาก
เนาะ
ทางนั้นน่ะเยอะเลยฮะหลวงพ่อเพียรทั้งนั้นเลย
นี่ครับ นี่หลวงพ่อเพี้ยนทั้งนั้นเลยครับเนี่ย
<laughs> มีผสมด้วยหลายๆอย่างแต่ก็มีหลวงพ่อเพี้ยนเยอะกว่าเพื่อน ครับ
แสดงว่าน้าก็ไปตั้งแต่เริ่มแรกๆเนาะ
เนี่ยอาจารย์หายากอาจารย์
ครับ
นี่เจอแล้วครับเสือ49
เนี่ยหายาก ตะกรุดทองคำอ่ะ
<laughs> เสือสี่เก้า
นี่
งานหลวงพ่อเพียรล่ะ
ใช่
อ่าใช่
ตะกรุดทองคำ
นี่เขาเรียก นี่ครับหนมโกครับตะกรุดทองคำ9ดอก
อืม
ที่พันตำรวจเอกอนุชิตโดนM16 ยิงนะครับ
ไม่เป็นไร
ระยะเผาขนไม่เป็นไรเลย
อืม
นี่ครับ ยิงประทับบ่าเลยนะครับอันนี้นะครับที่อาจารย์ยอดเล่าเรื่องไปเล่าเรื่องลงในของอาจารย์ยอดนะครับ ก็หนึ่งในนั้นก็คือนี่แหละครับรุ่นนี้ แล้วที่อาจารย์ยอดเอ่ยถึงผมนะครับก็คือผมนี่แหละ
อืม
นี่ครับตะกรุด ค่อนข้างหายากครับมีรายการประกวดแล้วด้วย
อืม
โอ้มีหลายอย่าง
มีเยอะฮะมีหลายอย่าง
มีเสือกระโดดด้วยครับเนี่ย
มีอันนี้นี่อันนี้เลทของท่านเลย
นี่
นี่
ครับ เลเสือกระโดดนะครับ
อืม
นี่ฮะ ศิษย์พี่ชื่ออะไรนะครับมาตั้งขายทุกวันที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ทุก
ผมชื่อ
วันพุธกับวันอาทิตย์
วันอาทิตย์
บุญชู
เนี่ยพี่บุญชูนะครับเนี่ย พี่บุญชูก็บอกว่าไปกราบหลวงพ่อเพี้ยนตั้งแต่วัดยังไม่เจริญนะครับ
ครับ ไปตั้งแต่วัดยังไม่เจริญ
มันอยู่เล็กหลวงพ่อเพียรนะ
เป็นทุ่งนา
<laughs> ไปทุ่งนา
ทุ่งนานี่
เดี๋ยวนี้เจริญมาก
ถ้าพูดถึงทุ่งนานะยุคแรกๆนี่โอ้โหก่อนผมอีกนะครับ นี่ไปก่อนผมแล้ว
มีรูปหล่ออีกองค์
เลทนี่ตั้งราคาไว้เท่าไหร่เนี่ย
ผมออกมาตอนนั้น
นี่
ตั้งราคาไว้ 6,000ฮะ
เสือกระโดด นี่ครับ
ตั้งราคาไว้6,000เองฮะไม่ได้เอากำไรเยอะแยะ
นี่แท้เลยนะครับพร้อมใส่เลยนะครับเนี่ย
แท้รับรอง
ครับ
แท้1,000,000%ครับ
นี่นะ
เลทเงิน
ของท่านมีหลายอย่างเลยนะครับ
ราคายังไม่สูงนะตอนนี้เก็บได้เก็บเถอะพ่อเพียน
นี่ไงอาจารย์ 300ลดราคา
ราคายังไม่ค่อยสูง นี่ก็ใช่ทั้งนั้นนะฮะ
ใช่
พวกนี้แจกกรรมการไอแจ
กฐิน 50ครับ
กกฐินฮะ
นี่กฐิน 50
แจกกฐินนี่ก็แจกกฐิน แจกกฐิน นี่ก็แจกกฐินทั้งนั้นนะฮะ มีเยอะ
ก็มีเสือจิ๋วรุ่นแรกด้วยนะครับนี่
ฮะ
เสือจิ๋วรุ่นแรกครับตัวเล็กๆนี่ผมก็ใช้บูชานะครับ เนื้อเงินตอนนี้ก็ไปไกลแล้วนะครับรุ่นนี้นะ
ไงนี่ไง
นี่ของพี่บุญชูเขาก็ใส่ด้วยครับนี่
นี่อันนี้
ติดกาย
อืม
ศิษย์พี่ศิษย์พี่
อืม
ถือว่าเยอะ เดี๋ยวตัวนี้เอาวางตรงนี้ก่อนเดี๋ยวหาย
ครับ ไม่เป็นไรหรอกเขาวางมาพี่ก็เผื่อพี่ก็จะ
มีตรงนี้อีกครับมาดูเนี่ยครับ นี่ก็หลวงพ่อเพี้ยนทั้งนั้นเลย
นี่ก็ใช่ทั้งนั้นนะเนี่ยใช่ทั้งนั้นนะเนี่ย
นี่ใช่ทั้งนั้นเลยครับหนมโกนะ
นี่องค์นี้ก็ใช่
นี่พระกิ่งนารายณ์ครับนี่ครับ
อันนี้ปี
ปีลึกมากครับ
ปี49
ใช่ใช่
ใช่ฮะปี49
ของผมก็มีองค์แบบนี้แล้วก็นี่ครับ โซนนี้หลวงพ่อเพี้ยนนะครับ
อืม
ปีลึกๆทั้งนั้นเลยนะครับ
อืม
นี่ครับ ของพี่บุญชูนะครับใครสนใจก็มาแวะดูได้นะครับอยู่ตรง
นี่ก็ใช่
ตลาดนัดพระเครื่องถนนหทัยราษฎร์นะครับอยู่นี่ครับ รับประกันแท้แน่นอนเพราะว่าท่านเป็นศิษย์พี่เข้าไปวัดเกินกฐินก่อนผมอีกนะครับเนี่ย ไม่น่าเชื่อ
เลยไอ้เพิ่งมา
ก็วันนี้ได้มาเจอศิษย์พี่เรา
อันนั้นเงิน
มีตัวเดียวเนาะ49 เนี่ย
ครับ มีสองตัวฮะอีกตัวหนึ่งรู้สึกจะอีกตัวหนึ่งมีตะกรุดหลวงพ่อคูณอยู่ที่ป่า เพราะว่าผมทำไว้ใช้เอง เขาเป็นศิษย์เป็น
ศิษย์อาจารย์เดียอยู่แล้วหลวงพ่อคูณกับหลวงพ่อเพี้ยน
อืม ครับ ไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วอยู่ในนี้แหละ อืม ไม่เจอแล้ว หรืออยู่กล่องอื่นก็ไม่รู้ นั่นก็เสียจิ๋วฮะ อันนี้ไม่ดีพี่ มันไม่มีโค้ดนี่ฮะอันนี้ก็ใช่
รูปหล่อ49
แสดงว่าพี่เล่นทุกรุ่นเนี่ย
ครับ
จำได้หมดเลย
สายตรงสายตรง
อืม
จางก็สายตรง
อืม ไหนครับ600พี่
เฮ้ยอีกตัวอยู่ไหนเนี่ย
อืม หาไม่เจอ ไม่เจอจริงๆพี่ เหลือตัวเดียวแล้วน่ะ
ได้แล้วตัวครับเสือ49
อืม
เอาในเน็ตได้เท่าไหร่
ได้500อ่ะพี่จริงๆครับ
ได้ 500
500เองฮะ ก็ได้แค่นั้นนะฮะเพราะผมก็เหลือตัวนี้ตัวเดียวแค่นั้นแหละหมด
คู่600ได้ไหม
ไม่ได้พี่ คู่เอาไป800พี่
เสือ
เสือเสือ
ได้เสือ 49ครับเสือ49
เสือเสือจิ๋วก็มีแต่
เสือจิ๋วผมมีหลายอย่าง
ครับ
มีเกือบทุกรุ่นแล้ว
ครับผม
ได้เสือ49กลับนะครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
จะได้เอามาคู่กัน
<laughs>
เดี๋ยวเอาเนื้อเงินให้ก็ดูก่อน นี่ครับเนื้อเงินจะอยู่นี่
อ่า
ตัวกี่ตังค์อะตอนนั้น
ใช่พี่สวย
เป็นหมื่นไหม
ตอนนี้เกือบแตะ
ฮะ
เกือบแตะ
แสนเหรอ โหแพงปานนั้นเลยนะ
ใช่
อืม
ปีไหนตัวนี้
49เหมือน
49
ปีเก้าไหมฮะ
กันฮะ เนื้อเงิน
49 เป็นเสือที่หลวงพ่อปลุกเสกอยู่ในห้องปลุกเสกเนี่ยเวลาหลวงพ่อไปปลุกเสกจะอยู่ในกล่องมันจะดิ้น
มีประสบการณ์ อืม
คืออันนี้อ้างอิงมาที่หลวงนาเทืองที่เขาอยู่ในเหตุการณ์
อืม
หลวงนาเทืองก็ยังอยู่ที่วัด
ครับ
เจ้าวาดประนะเทืองไง
ไม่ใช่เจ้าวาดเป็นหลานหลวงพ่อเพี้ยน
อ๋อทุกวันนี้นะ
ใช่เป็นเจ้าวาด หลวงนาเทืองก็เป็นพระลูกวัด
อืม
เดี๋ยวเสาร์ที่หน้าผมก็จะไปที่วัดเกิดกฐิน
อืม
มีงานอะไรอ่ะ
ก็ไปเอาบุญกฐินมาเป็นสะพานบุญให้ลูกศิษย์
กองหนึ่ง
ก็ ตอนนี้ก็มา20กองแล้วมาเรื่อยๆ
อืม
กองเท่าไหร่
กองละ 2,000
แล้วก็แถมอะไร
เจ้าภาพที่เป็นสะพานบุญจะได้ท้าวเวสสุวรรณสูง9นิ้วแล้วก็
อืม
โอ้
ทำบุญ100 บาทจะได้ผ้าเนื้อผงที่มีอัฐิหลวงพ่อเพี้ยน
อ๋อฉีดน้ำ
อืม
20องค์
อืม
ซองละ100อ่ะ
ใช่ครับ
นี่นะครับ
เมื่อก่อนมัน25องค์เป็น
ใช่
2,500 เมื่อก่อนกองละ2,500
อือหือ
29 นี้พ่อหลวงพ่อที่เป็นอะไรนั่นเดเรซินเนี่ย
ตอน
ที่เป็นท้าวเวสสุวรรณเหรอใช่ใช่
ถ้าเป็นทองเหลืองเจ๊งเลย
ไม่ได้เพราะว่า
ถ้าหล่อตัวก็ 2,000แล้ว
ตัวหลายพันใช่เป็นเรซินแล้วก็สีเดียวกับวิหารบูรพาจารย์สีแดงๆนั่นแหละครับ
อืม
นี่ก็มีหลายอย่าง
มีปกเนื้อเงินอยู่อีกองค์นึงเนี่ย เนี่ย
นี่ผมก็มีนี่มีครบ
หนุมานเจอธงแพงไหมอาจารย์
อืม
กฐิน47นะ
หนุมานเจอธงเนื้อเงินน่ะ
อ๋อเขาเรียกขุนกระบี่เมืองละโวจะเป็นตัวหนุมานเลยใช่ใช่ขุนกระบี่ ก็แพงอยู่เพราะมันมีรายการประกวดยอดนิยม
ไม่อ่ะ
มันไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ อันนั้นผมเอามาจากน้องที่ทำงานนึกว่ามันจะนึกว่านั่น
นี่นะครับลูกศิษย์หลวงพ่อเพี้ยนนะครับถ้าเขาดูแล้วว่าไม่ใช่เขาจะบอกเลยนะครับ คือสายหลวงพ่อเพี้ยนจะเป็นอย่างนี้จะแนะนำกันเลยนะครับ
ใช่คือใช่ใช่ไหมครับ
บางที ใช่ก็คือใช่ถ้าไม่ใช่นี่เขาจะบอกเลยตอนแรกท่านยังไม่รู้จักผมนะครับเขาก็รีบบอกเลย
อืม
แต่เจ็กคนนี้น่าจะเคยเห็นผมก็รีบทักก่อน
อืม
ใช่ ผมไม่เหลือแล้วหลวงพ่อเพี้ยนขายหมดขายเข้าไปเนี่ย
ยังมีอีกเยอะที่บ้านน่ะหลวงพ่อเพี้ยนเนี่ยพวกนี้ยังเยอะเลยอย่างเยอะไม่ใช่อย่างน้อย
ครับ เชื่อเลยว่าตั้งแต่รุ่นนั้นต้องมีแบบเกือบทุกอย่างแหละ
<laughs>
เพราะเข้าไปวัดตั้งแต่รุ่นแรกๆแล้ว
ซื้อนอกด้วย
นะ
เขาซื้อนอกเขาขาย
ซื้อทุกอย่างที่ชอบ
อืม
ทั้งซื้อทั้งเก็บทั้งสะสม
อืม
ไปไปมามาตอนนี้ก็เอาออกมาจำหน่ายจ่ายแจกเพราะว่า ไม่ได้ทำงานแล้ว ครับไม่ได้ทำงาน
<laughs> ตอนแรกก็สะสมไว้อะเนาะ
ใช่ ไม่ได้ทำงานแล้ว เกษียณออกมา
มีอะไรน้อง
4 ปีแล้ว3-4 ปี3 ปี
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่สมนสวัสดีครับวันนี้ก็ได้มาเดินดูพระเครื่องที่ตลาดพระเครื่องหทัยราษฎร์
ครับผมครับผมขอบคุณครับ
34/1 เนี่ยครับที่เห็นอยู่นะครับก็มีโต๊ะแดงวันนี้ก็ได้พบได้เห็นพระเครื่องหลายแบบนะครับแล้วก็ได้มาเจอศิษย์พี่นะครับ สายหลวงพ่อเพี้ยนด้วยกันนะครับผมก็ได้ บูชาวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนกลับไปด้วยนะครับก็ฝากติดตามในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ